สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง ที่หนูบ่ได้ต้มให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็คือปลาทูน้อยหรือปลาสีกุนก็ได้นะคะ พี่น้อง ต้มแกะเอาแต่เนื้อค่ะ พี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปหน่อยนึงค่ะ พี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือพริกค่ะ ที่จะมาทำเป็นป่นปลานะคะ พี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็คือป่นปลากินกับผักลวกหลายๆ ค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ส่วนนี้ค่ะ พี่น้อง ประเภทป่นนะคะ ยาวสิใส่ทั้งกระเทียมทั้งหอมแดงนะคะ พี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นประเภทตำแจ่วซื่อๆ นะคะ จะใส่อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ พี่น้อง ถ้าใส่หอมแดงก็คือหอมแดงนะคะ ถ้าใส่กระเทียมก็คือกระเทียมนะคะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ มาค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เฮามาตำป่นกันเลยค่ะ บักพริกนี่เด้อค่ะ พี่น้อง คั่วถิ่มไว้ให้หายฮ้อนจักคราวหนึ่งค่ะ พี่น้อง ค่อยมาตำเนาะค่ะ เพราะว่ามันค่อยบ่กระด้าง เฮาสิตำเลยก็ได้ ถ้าบ่มีเวลาเนาะค่ะ พี่น้อง แต่ว่าถ้าถิ่มไว้จัก 10 นาที 15 นาทีสิดีสุดค่ะ นี่ค่ะ ตำป่นลวกผักกินกับสะตอค่ะ พี่น้อง เม็ดใหญ่ๆ โอ้ย แซ่บ มื้อนี้ตำแล้วก็สิกินให้เบิ่งนำเลยค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ซุเทื่อสิเฮ็ดให้เบิ่งตั้งแต่ต้มปลาป่น ตั้งแต่คั่วบักพริกเนาะค่ะ พี่น้อง ก็เลยคิดว่ามันเป็นการเสียเวลามากเกินไปค่ะ กับพี่น้องก็คือสิเฮ็ดเป็นอยู่เนาะค่ะ พี่น้อง ประมาณนี้ก็เลยเฮ็ดแล้วเรียบร้อย เอามาตำให้เบิ่งเอาซื่อๆ นี่ค่ะ ค่ะ มื้อนี้บักพริกค่อนข้างสิเผ็ดแน่เนาะค่ะ พี่น้อง เพราะว่ามันค่อยแซ่บ มันบ่คาวค่ะ พี่น้อง ถ้าใส่สิเผ็ดๆ รสจัดๆ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ใส่ปลาลงไปที่เราแกะแล้วค่ะ อาจสิแกะบ่ละเอียดปานใดเด้อค่ะ พี่น้อง อาจสิมีก้างมีหยังแหน่นิดนึงนะคะ แล้วก็ตำให้เนียนเลยค่ะ พี่น้อง วิธีการตำป่นให้แซ่บนี่ต้องตำให้ปลานี่เนียนเลยค่ะ รับรองว่าคุยขึ้นมานี่แซ่บค่ะ นี่ค่ะ ตำไปเรื่อยๆ ค่ะ มื้อนี้ป่นบักหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่ากะว่าสิกินหลายมื้อ กินเช้าแล้วก็กินแลงนำเลยซี้นะคะ พี่น้อง นี่ก้างเนาะค่ะ ก้างก็ถ้าเห็นก็เอาออกไปนำค่ะ ถ้าบ่เห็นก็ตำไปเลย เวลากินก็ให้ระวังเอาค่ะ นี่ค่ะ ตำไปเรื่อยๆ ค่ะ ป่นให้แซ่บเด้อค่ะ พี่น้อง ป่นปลาดุก ป่นปลาช่อน โอ้ย สุดยอดค่ะ แซ่บ มันสิเนียนค่ะ เป็นตากินเนาะค่ะ พี่น้อง ถ้าเป็นป่นปลาทูแบบที่ยาวเฮ็ดนี่ค่ะ พี่น้อง มันสิออกแหยๆ ออกเป็นบ่เนียนปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับเฮาอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยนี่ก็พอทดแทนได้เนาะค่ะ พี่น้อง ก็แซ่บคือกันล่ะเนาะ ตำไปค่ะ เทิงตำเทิงเว้าเซางาบๆ ค่ะทีนี้ เดี๋ยวเยาขออนุญาตตำให้มันเนียนจักคราวหนึ่งเนาะค่ะ ค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอตำเริ่มเนียนแล้วค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยชูรสใส่ลงไป ผู้ใดมักบักนาวเด้อค่ะพี่น้อง ก็บีบลงไปได้เนาะค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่จะเพิ่มเติมของการน้ำปลาร้าต้มสุกแบบขวดนะคะพี่น้อง ใส่เพิ่มลงไปอีกค่ะ เพราะว่าถ้าใส่เป็นน้ำลงไปในน้ำปลาร้าแล้วมันใสเกินไปค่ะพี่น้องนะคะ ตามด้วยน้ำปลา เอาละ เข้มข้นถึงใจค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกที่เราต้มไว้ ใส่ลงไปค่ะ กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้า มักข้นมากข้นน้อย ตามใจเฮาเลยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับของเยานี่สะบ่เอาข้นปานใด เพราะว่ากินกับข้าวเจ้าค่ะ บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปอีก นี่ประมาณนี้เลย จุกๆ เลยค่ะ ก้างปลาก็มีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดก็ระวังนำเด้อค่ะพี่น้อง ก็ระวังไผระวังมันเนาะค่ะ พี่น้องอาจจะเบิ่งว่าเฮ็ดพอกะลวกกะลาด มันเฮ็ดปลาส่วนหลายค่ะพี่น้อง มันบางอันก็แนมบ่เห็นเนาะค่ะ จำเป็นเห็นเฮาก็เอาออกจั่งซี้ก็ได้ค่ะ นะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ป่นอั่วรั่วเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนค่ะ ขอใส่น้ำปลาร้าอีกจักหน่อยเนี่ยค่ะ มันส่งจืด เพราะว่าน้ำปลาร้านั่นน้ำต้มป่นน่ะ เยาใส่หน่อย เพราะว่าน้ำมันหลาย ถ้าใส่หลายๆ มันก็สิอันนั้นเกินไปค่ะ เปลืองปลาร้าค่ะ เอาง่ายๆ ค่ะ เพราะว่าเฮาใส่น้ำปลาร้าบ่เบิด เอาละจ้ะ ทีนี้เนาะค่ะพี่น้อง หั่นผักชีลงไป แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหามีดก่อน แบบนี้เลยค่ะ มักหน่อยมักหลายใส่ลงไปตามใจเฮาเลย เฮ็ดกินเองค่ะ ถ้าเฮามักเปรี้ยว บีบบักนาวลงไปจักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง รับรองว่าเอาอยู่เลย แซ่บ สำหรับคนที่มักเปรี้ยวเนาะค่ะ แต่สำหรับของเยานี่พอละ บ่เปรี้ยว เอาส่ำนี้ละค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง เอาก้างปลาออกจักหน่อยเนี่ย ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้อง ย้านคาคอป้าลาวนะคะ ป้าที่กินข้าวนำนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ป่นปลาทูข้นๆ กินกับลวกผักเนาะค่ะ พี่น้อง มาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาเบิ่งพาข้าวยาวว่าผักลวกแน่ ผักสดแน่ สิมีหยังแน่เนาะค่ะ พี่น้อง แล้วล่ะค่ะ พี่น้อง เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ มื้อนี้ค่ะ พี่น้อง ป่นปลากินกับผักลวกค่ะ พี่น้อง กับสะตอสดๆ นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ป่นปลาทูนะคะ พี่น้อง ป่นปลาทูมันจะเป็นสีแบบว่าแข็งๆ เนี่ยเนาะค่ะ พี่น้อง จะเป็นน้ำจังซี้เนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นปลาทู มันจะบ่เนียนปานใดเนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็คือสะตอค่ะ สดๆ ก็มีค่ะ พี่น้อง แล้วก็หัวปลีลวกค่ะ ดอกแคลวกค่ะ มะเขือนะคะ พี่น้อง แล้วก็สะตอแกะเม็ดค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วก็ผู้ใดมักข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ พี่น้อง เอามาคุยค่ะ สำหรับมื้อนี้สิกินเป็นข้าวเจ้านะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ป่นปลานะคะ พี่น้อง คั่วบักพริกให้หอมๆ ใส่หอมใส่กระเทียมลงไปค่ะ รับรองว่าแซ่บค่ะ พี่น้อง เป็นเมนูเจริญอาหารสำหรับเยามากๆ นะคะ พี่น้อง เอาล่ะค่ะ ผักอื่นก็บ่ได้ไปเก็บนะคะ ยอดกระถินยอดแคก็มีได้พี่น้อง แต่มันบ่ได้ออกไป มันยากค่ะ ยามมื้อเช้ามันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนค่ะ พี่น้อง ฟ้าวๆ เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก แล้วก็สิฟ้าวเฮ็ดงานต่อนะคะ พี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ค่ะ พี่น้อง ขอบคุณกำลังใจทั้งสองช่องทางเด้อจ้าพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เอามาค่ะ ทีนี้พี่น้องพายกระติกข้าวเข้ามา ผู้ใดกินข้าวเจ้าก็ถือจานข้าวเข้ามาค่ะ พี่น้อง มากินด้วยกันค่ะ ป่นปลาค่ะ พี่น้อง กับผักลวกนี่ค่ะ กับสะตอนี่เข้ากันดีคักค่ะ เม็ดใหญ่ๆ กรอบๆ ค่ะ พี่น้อง กับแตกโป๊ะๆ ค่ะ สั่งซื้อมาใหม่ๆ เลยค่ะ พี่น้องนะคะ มาจ้า ทีนี้มาแซ่บๆ นำกันจ้า